คุณแม่รู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับ
ไม่นะคะ นี่ใครเหรอคะ
คุณน้ำหวานคบกับผู้ชายคนนี้อยู่ และตอนนี้เราสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรมหลายคดีเลยครับ
นี่น้ำหวานคบอยู่กับฆาตกรเหรอคะ
ไม่มีใครเป็นฆาตกรทั้งนั้นล่ะค่ะ
น้ำหวาน
หนูขอโทษด้วยนะคะแม่ที่หายไปโดยไม่บอก พอดีว่าเพื่อนหนูมันมีปัญหากับที่บ้านนะคะ หนูก็เลยไปอยู่เป็นเพื่อน คุณตำรวจมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกลูก พอดีแม่เจอนามบัตรของคุณตำรวจเขาในไดอารี่หนูน่ะ แม่ก็เลยโทรไปรบกวนให้เขาช่วยตามหาตัวหนู
คุณน้ำหวานมีอะไรอยากเล่าให้ผมฟังไหมครับ
ไม่มีค่ะ น้ำหวานเหนื่อยมากเลยอะค่ะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่เจต
ดีแล้วครับ พี่ไม่อยากให้น้ำหวานมีปัญหากับคุณแม่เพราะพี่
ค่ะ พี่เจตไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ
กลับดีๆนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่เจตเชื่อเรื่องผีไหมคะ
มาคุยเรื่องผีกับหมอเนี่ยนะ
กะแหละว่าต้องไม่เชื่อ
เชื่อสิครับ สมัยพี่เรียนปี1ปี2เนี่ยพี่ชอบเจออะไรแปลกๆในมหาลัยบ่อยๆแต่ก็ไม่เคยเจอแบบจะๆสักทีนะ
พี่เจตคะ คือว่า จีนมองเห็นผีค่ะ
จีนเริ่มมองเห็นผีตั้งแต่ตอนที่ฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับ
พี่เจตรู้ได้ไงคะ
พี่เคยได้ยินว่าคนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยมักจะมีสัมผัสพิเศษติดตัวมาด้วยเคสจีนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับพี่ว่ายังโชคดีนะที่จีนเห็นแค่ผีอะถ้าเกิดวิญญาณร้ายที่อยู่ในโลกหลังความตายอาศัยอยู่ในภพภูมิที่ต่ำที่สุดมันอยากจะหนีให้พ้นจากขุมนรกมันอาศัยร่างจีนขึ้นมาด้วย แบบเนี้ย อาจจะน่ากลัวกว่า ที่จีนเห็นผีก็ได้นะครับ